หนุ่มเคยถูกหวย 48 ล้านโผล่ช่วยชาวชัยภูมิ จากอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ทำให้มีน้ำหลากเข้าท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตจังหวัดชัยภูมิวัดปริมาณฝนสะสม 3 วันได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง 14 อำเภอล่าสุดมีรายงานว่านายไพศาล ฦาแรงอายุ 37 ปีชาวจังหวัดชัยภูมิตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิผู้ที่เคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 จำนวน 8 ใบเป็นเงิน 48 ล้านบาทเมื่อวันที่ 16 กันยายน 63 ได้ร่วมปันน้ำใจเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโดยระบุว่าสู้ๆครับพี่น้องชาวชัยภูมิทุกท่านน้ำท่วมปีนี้หนักมากขอบพระคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับที่ขนน้ำช่วยกันขอบคุณพี่อเนกนะครับส่งมอบธารน้ำใจ 19,200 ขวด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก